สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เป็นวันพฤหัสนะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคุณผู้ชม แล้ววันนี้โรงเรียนผมก็หยุดนะเขาไปเอาใบงานกันไม่ใช่ดิไม่ต้องรู้หรอก แล้วผมมาได้เกมเป็นนิโมกันเลยนะ แล้วเล่นแบบไหนดี ที่ไหนดี กด กดเข้ามาเอา เอาไหนดีอ่ะคุณผู้ชม เอาไหนดี อันนี้ก็ได้แต่มัน แต่ แต่มันยากไปนะเพราะมันเอา มันเปลี่ยนมุมมองไม่ได้ เออเอาก็เอาเถอะ โอ้โห นี่ไงไอทีมเดียวกูเป็นทีมแดง อีห่าน นี่ไง ยิงเลย <laughs> ยิงแม่งเลย ไอ้ห่าโอ้อีนั่น อีห่า มึง มึงกล้าทำกูเหรอ ไอ้ห่านี่ มึงหนีไม่รอดหรอก เออมึงหนีไม่รอดแน่นอน กูเด็กกูไม่ได้มาแล้วนะ โอ้โห มึง มึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่นี่มึง มึงรู้ได้ไงอืม มึง มึงรู้ได้ไง อือหือ โอ้โห ไม่รอดแล้ว อืมนี่แน่ นี่ โอ๊ย อืม บักฮานี่โอ้โห โอ้โห มาดิ มาดิ นี่แน่ อือ เหี้ยมันรู้แล้ว อือ ตายแล้ว มึงอีเหลือมึงเสร็จกู มึงเสร็จกูแล้ว มึงเสร็จกูแล้วอีนางโอ้โห มึงโคตรเก่งเลยอ่ะโอ้โห โอ้ my god มึงเดี๋ยวกูจะฆ่ามึง นี่ไม่เห็นเลยนี่แน่ตายแล้ว ผมผมเก่งนะ นี่แน่ เออเพื่อนมันเลย อืม เอ้ยมึงจะทำอะไร เฮ้ยไอ้เหี้ย เต็มเลย เสียวคนตายเยอะ โอ้โห มึงอีนี่อีจีนมึง มึงแล้วมึงมาเห็นได้ อืมตายแล้วนะ มึงตายได้เกิดตายละ มันจะฆ่ามึงตาย นี่นะก็โคติด คานี้ไว้ นี่นะ ให้มึง เอ้ย ดี อือหือ อืม มันไม่เห็นเลย โอ้โหมึงกูไม่เห็น โอ้โหมึง ไอ้ห่าเนี่ยมึงฆ่ากู มึง ไอ้ห่า ห่ามึงอ่ะ มึงอ่ะ มึงอ่ะ ดูมึงดิโอ้โหมึง มึงฆ่ากูโอ้โห มึงก็โหดนะเนี่ยโอ้โห โหดจริง โหดมากลกมุม เนี่ย ไอ้ห่า ยิงกูเว้ยเอ้ไว้ ยิงกูแล้วโอ้ยนี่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  เอามึงตายละ มึงไงมึงก็มาฆ่าก้ากู เห็นไหมสมน้ำหน้า จัด โอ้ย เดี๋ยวว่า มันฆ่ากลัว โอ้โห มึงทำอะไรอยู่เด้ย อืม เมื่อไหร่ นี่นี่นี่ ไงขึ้นมาแล้ว ไอ้พ้าใส่ยิงตายแน่ มึงตาย มึงตาย แน่นอน มึงตาย ไอ้ห่า โอ้ย โอ้โห คุณผู้ชมทีมเขียวชนะเลยอ่ะ โอ้โห อือหือ โอ้ my god แล้วล่ะแค่นี้ บ๊ายบาย